อนักเรียนนับานฝันในฝันวิยยาทุโลกพันว่าอย่างไรว่าตามกัน Do you love me บอก I อ o ล e บ o u หลายหลายหลายเด้อ h ล l ลดี Hello, on, like, me, a แอมเจ็แมนเวลคัมทูไทยแลนด์คัมอนและแดนวิดมีอา i ุเลิฟยูไลดู you เลิฟมีบอ o อ e ฟยูเลิฟมีอะซิงอะซองอะซิงอะซองอะลองเด้ออายุ o ูคิ o อ Hello love, ถ้าเธอจะไปฉันว่าอย่างไรก็จะต้องว่าาาตมกฉันจะชวนเธอไปสู่ที่สุดแห่งทางพักกลางทางที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสตว์และก็จะชักชวนให้เธอสั่งสมบุญทุกบุญไม่ให้ตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียวไปจนกระทั่งหมดอายุขปฏิ่ว่าบุญนี้จะได้เป็นบ่อกเกิด แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเธอที่จะทำให้เธอมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีได้ดีกว่าชาตินี้มากมายนักเช่นอุดมไปด้วยรูปสมบััติรพย์สมบัติคุณสมบัติเหมือนผู้มีบุญในการกอดเป็นต้นไปทุกภพทุกชาติตรากระทั่งถึงที่สุดแห่งทางะฉะนั้นไม่อย่างไรก็จะต้อง ว่าตามกันครับแต่ว่าอย่างไรก็จะต้องว่าตามกันเพราะเราสร้างบารมีรวมกัน